Zinc นะคะหรือแร่ธาตุสังกะสีมีผลในเรื่องของการป้องกันการเกิดสิวได้โดยตรง เราพบว่า Zinc เนี่ยไม่สามารถที่จะกักเก็บได้ในร่างกายหรือร่างกายไม่สามารถสร้างได้นะคะ จะต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น แล้วก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเอนไซม์มากกว่า 300 ชนิดในร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ย Zinc จะมีบทบาทในเรื่องของการลดการอุดตันนะคะของไขมันที่อยู่ในชั้นผิว ช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ ปัญหาสิวส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเกิดจากการอุดตัน ก็เรื่องของอนุมูลอิสระที่ทำร้ายร่างกายก็คือมลภาวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินการรับประทานอาหารที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงๆ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้น Zinc เนี่ยถือว่าเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีตัวหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยทำให้เราลดปัญหาของสิวลงได้ Zinc ที่เราพบมากอยู่ในกลุ่มอาหารนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของเนื้อสัตว์นะคะ เกือบทุกชนิดเลยนะคะตับเครื่องในสัตว์ของผักใบเขียวเข้มธัญพืชนะคะ ใครที่รับประทานข้าวกล้องเป็นประจำหรือว่า whole wheat whole grain อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ Zinc ในปริมาณที่เยอะหรือว่าในอาหารทะเลนะคะ อย่างหอยนางรม แต่อย่าลืมนะคะว่ากลุ่มของอาหารต่างๆ ที่จะมี Zinc เป็นองค์ประกอบเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดค่ะ เช่น ถ้าเรารับประทานไข่สิ่งที่ตามมาจะได้ในเรื่องของคอเลสเตอรอลที่สูงขึ้นหอยนางรมอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้เราได้รับ Zinc เยอะแต่สิ่งที่ตามมาก็คือจะมีไขมันชนิดที่เราไม่พึงประสงค์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราจึงพบว่ามีผลิตภัณฑ์ทางเลือกหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้เราได้รับ Zinc นะคะ ในปริมาณที่เพียงพอเหมาะสมวัยที่อายุมากกว่า 11 ปีขึ้นไปอะค่ะต้องการ Zinc ประมาณ 15 มิลลิกรัมต่อ 1 วัน ถ้าเราจะต้องรับประทานอาหารให้ได้ Zinc ในปริมาณนี้ก็คงจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างมีปริมาณเยอะพอสมควรใน 1 วันนะคะ ถ้าเราได้รับ Zinc อย่างเพียงพอเนี่ยอุบัติการในเรื่องของการเกิดสิวหรือว่าสิวอักเสบที่รุนแรงก็จะลดลงมีงานวิจัยสอดรับเรื่องของ Zinc กับการดูแลเรื่องของสิวพบว่าผู้ที่มีภาวะสิวอักเสบรุนแรงเนี่ยจะมีปริมาณของ Zinc ที่ในร่างกายจากการตรวจเนี่ยในปริมาณที่ต่ำมากๆนะคะ เราไม่สามารถรับประทาน Zinc อย่างเดียวเลยเพื่อที่จะลดอัตราของการเกิดสิวได้นะคะ เราจำเป็นจะต้องมีกรดอะมิโนหรือสารอาหารจำพวกโปรตีนเนี่ยมาจับกับ Zinc ด้วยนะคะ จะเรียกว่า amino acid chelate ซึ่งตัวของปฏิกิริยาของกลไกในการจับกันระหว่างโปรตีนกับ Zinc เนี่ยจะทำให้เกิดการผลักดันนะคะ ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่มาของการที่จะต้องดูแลเรื่องของการรับประทานอาหารทั้ง Zinc นะคะ ควบคู่กับปริมาณของโปรตีนที่มีคุณภาพดีในปริมาณที่เพียงพอ ซึ่งเราพบว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลาย ๆ ชนิดนะคะ มีปริมาณของ Zinc นะคะ กับกรดอะมิโนที่เพียงพอเพื่อที่จะทำให้การผลักดันเอาไปใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น